วันนี้มาไหว้พ่อของเด็ก
那个脚开。
เด็กมันมาไหว้วันนี้มันมา คนที่สองนู้นท้องอยู่ไม่มาดูแลลูกมัน
这个笑笑笑笑啊！
ลูกตัว
啊，
นี่คนไม่มันไม่หยิบนี่หยิบจริงไงควายจริงไง
对，你觉得是？
ควายไหนนี่เห็นไหมคุณวันหัว
找问题在哪里啊？
ลมแรงมากเลยอยู่ข้างบน มันมาไหว้
你点看，
这边进风，这边进风。
你点，没有你，不是你点，你点，你点，
ซื้อรถคันใหญ่
太靠墙了。
墙壁，墙壁刺缝。
对。
ซื้อรถให้ด้วย ซื้อรถให้ด้วย <laughs> ลูกสาวซื้อรถให้คันหนึ่ง3 ล้านกว่า
三小通过无啦，个落啊。
3 ล้าน
哦，5004中了去标5004啊。
嗯，中冷气这边这边5004，
วัน
不要跟车一起来。
你去买一个5004啊。
พ่อเด็กมาไหว้ไหว้เป็ดไหว้ไก่ไหว้หมูทำกับข้าวเองวันนี้ทำเอาไก่เจียว กุ้ง
也是灭，
มะขามผัดผัก
也是灭，
ลองตัวลูก
也是灭啊！
แรงมากข้างบนอยู่ชั้นสอง
马来西亚开箱灭了。
ชั้นสองไหมที่นี่เขาเก็บเหมือนว่าเก็บกระดูกเลยที่นี่เก็บกระดูกเก็บกระดูกนี่ที่ว่าปิดสีดำๆนั่นชื่อคนทั้งนั้นแหละไปแล้วทั้งนั้นแหละ
是来都是有意的，
หลายบล็อกมีหลายบล็อก
一边一上
มีบล็อกมีหลายบล็อกมากเลย
有个是
ยาวไปถึงนู้นเลยค่ะยาวไปถึงนู้นสะอาดมากข้างบนนี่มีคนดูแลมีคนดูแลสะอาด
三个躺啊，个头，
มีสองห้องมีสองหลังหลังนี้หลังเก่าหลังนี้หลังเก่าอีกหลังนึงหลังใหม่นู้นก็เพิ่งทำเสร็จหลังใหม่ตรงนู้น
包的啊，在电上会爆炸，
หลังใหม่ก็ทำเสร็จ
去买一只新的啊，多少钱罢了喂？
อันนี้มาไหว้อาการ ลูกสาวลูกชายแล้วลูกเขย
等一下我带你去DIY 买，
คนที่สองมันท้องอยู่ไม่มาเนี่ยแล้วมันดูแลเด็กดูแลลูกมันด้วย
不用紧，不用紧，暂时用不了。
会爆的，真的。
它弄
哇，它在里面，它都电，然后一拿出来，觉得它在电，它跑出来，跑出来。
อยู่กับคุณนะ
你要开过去就掉。
ที่นี่ที่มาเรียนอยู่นี่หมู่บ้านนี่คนทั้งนั้นเลยในแถวนั้นอันนี้ก็หลังใหญ่ ใส่กระดูกอ่ะใส่โกดก็เรียกว่าโกดชาวบ้านเราก็เห็นไหมก็ที่ก็ใส่โกดกันที่อยู่ที่วัดนั่นแหละที่นี่ก็ใส่โกดแบบนี้ ใส่โกดกันแบบนี้มาไหว้ทุกๆปีอ่ะปีนี้จะปีใหม่แล้วก็จะมาไหว้
来来，无形中。
นี่หลังนี้หลังนี้นี่คือ ตั้งแต่งงานกินเลี้ยงมีทั้งนั้นเลยหลัง อยู่ที่เดียวกันหมดเลยไง ตรงนู้นก็คือไหว้
讲到 IS 啊，你有看到人家买 Blackberry
มีอังกง มีพระมีเหมือนมีเจ้าแบบนี้ศาลเจ้าเราก็ไหว้อะไรมาถึง
这个这个
超跑赢。
ก็ไหว้
我出生之前，
มาขออะไร เหมือนว่าคนแต่งงานน่ะไม่ใช่มาขอ
出社会啊。
我只是IS 到那些超跑那些
คนแต่งงานอะไรเงี้ยมาจดทะเบียนอะไรอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่หลัง
改，那个超跑是没有改啦，就是那IS 改到很够力啊，
อยู่ใกล้กันเลยเห็นไหม อยู่ใกล้กันเลยและตรงนี้ก็คือเวลามาแต่งงานกินเลี้ยง
翻钱高啊跑来4000，改到4000，哇，不烂啊！
ดูอยู่ใกล้และตรงนี้นี่ที่นี่นี่เห็นนี่นี่นี่ตรงนี้ นี่อยู่ใกล้กันเห็นยัง
然后有拍那个video 啊，那个
นี่ อยู่ใกล้กัน อันนี้ที่คนที่ว่าแบบ ไปแล้วแบบเนี้ยไปแล้วอันนี้เขาเรียกว่ามันใส่ในโกศอะไรแบบเนี้ยมีชื่อ อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้หมดเลย
哎哎哎哎
อยู่ใกล้กันตรงนี้หมดเลย เหมือนบ้านเราอยู่ในวัดแต่นี่ไม่มีหน้าวัด
会倒下来
ก็มีแบบนี้
嘛？倒啊，倒有倒
ทั้งแต่งงาน ทั้งแต่งงาน
开火啊，他掉啊，那
ทั้งกินเลี้ยง แล้วก็ไป อยู่ใกล้กันหมดเลย <laughs> ดูทุกคน แบบธรรมชาติแบบนี้ไม่มีอะไรแบบธรรมชาติคนในหมู่บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันหมดเลย
改个也是80来
และตอนกลางคืนที่นี่ก็เปิดไฟสีแดงก็เปิดไฟโคมไฟเนี่ยโคมไฟเห็นไหมโคมไฟก็เปิดไฟสวยนี่นะตอนค่ำอ่ะนะตอนมืดๆอย่างเงี้ย
肚子可能会。
โอเคนะทุกคนโอเคไม่มีอะไรจะบอกไม่มีอะไรจะพูดเยอะแต่ว่าคนเรานะ เกิดแก่เจ็บตายเห็นไหม อะไรบอกให้จดทะเบียนอยู่ตรงนี้ แต่งงานนะจดทะเบียนตรงนี้เขาเลี้ยง
我叫
ที่เลี้ยงงานเลี้ยงเวลาแต่งงานหรือว่าอะไรแบบนี้กินเลี้ยงที่นี่
哇塞！
อยู่ใกล้กันเลยนะใกล้กันใกล้ ตรงนี้ โอเคทุกคนบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจ